สวัสดีค่ะทุกๆคน เช้านี้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับเช้านี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทาง หุ้นนิเคอิเช้า จีนเช้า และฮั่งเส็งเช้านะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำเช้าวันที่ เจ็ด เดือนมกราคม หกห้า นะคะ นิเคอิเช้า เช้านี้ให้ทุกคนรูดหกนะคะ เจาะเม็ดเดียว หกสาม ค่ะ นิเคอิเช้ารูดหกเจาะหกสามนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นจีนเช้านะคะ ประจำวันที่ เจ็ด นะคะ เดือนมกราคม หกห้า นะคะ หุ้นจีนเช้า จีนเช้านี้นะคะ ให้ทุกคนรูดศูนย์นะคะ เจาะเม็ดเดียว ศูนย์ห้า ค่ะ หุ้นจีนเช้ารูดศูนย์เจาะ ศูนย์ห้า นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นฮั่งเส็งเช้านะคะ ประจำวันที่ เจ็ด เดือนมกราคม หกห้า ฮั่งเส็งเช้า ฮั่งเส็งเช้านี้ให้รูดหกค่ะ เจาะเม็ดเดียว หกสอง นะคะ ฮั่งเส็งเช้ารูดหกเจาะ หกสอง ค่ะ สำหรับช่วงเช้านี้ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชม รับฟังแนวทางหุ้นภาคเช้าของแอดนะคะ เช้านี้แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ มีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ